เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ แล้ววันนี้มาพบกับ แอดเจด ที วี กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการได้รับสกิน UR Panda Zuka ฟรีนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วกิจกรรมนี้เนี่ยเราจะสามารถได้รับสกินตัวนี้เนี่ยฟรีในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนะครับ ซึ่งเราสามารถทำได้โดยแค่ Login เฉยๆนะครับอ่าแล้วก็จะเห็นว่าเอ้ยสกินตัวนี้มันเป็นสกินแบบเอ่อสกินที่มันเป็น Limited ส้มนะครับ ซึ่งเราจะเราจะรู้เลยว่าแบบเฮ้ยมันจะมีสกิน skill effect อะไรต่างๆเนี่ยทั้งท่าตีทั้งท่าไม้ตาย skill หนึ่ง skill สองอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างสวยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าวิธีการได้รับสกินเนี่ยแล้วก็เอฟเฟกต์สกินต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ก็วิธีการเล่น Zuka นะครับ ก็ปกติแล้วอะจริงๆผมชอบเล่น Zuka ในตำแหน่งของ offlane มากกว่านะครับ เพราะว่า Zuka เนี่ยเป็นตัวที่มี mobility ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็แบบสามารถแบบโยกเลนได้ง่ายด้วย และอย่างหนึ่งเนี่ยซูก้าเนี่ยถือว่าเป็นตัวล้วงที่ดีมากนะครับ คือถ้าเกิดเราเราเล่นในเกมที่แบบ เอ่อมีตัวแบบตัวบางๆเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยเราผมว่า Zuka เนี่ยเป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเฮ้ยศัตรูมันพยายาม invade buff ฟ้าจากทาจิเรานะครับ เดี๋ยวผมขอไปช่วยเพื่อนแป๊บหนึ่ง เออเพราะฉันเพราะว่า roam roam เหมือนไม่ยอมมาเลย เออมาเดี๋ยวเราคอยช่วยนิดนึงนะเออ roam เนี่ยน่าจะไปช่วย carry อยู่ เราก็ต้องทำให้มันเจ็บนะมา มา โอเคน่าจะได้เท่านี้นะครับแล้วเราก็กลับเข้าเลนอ่าตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ คือจริงๆดีกว่าว่าคือเราการที่เราไปช่วยเพื่อนเนี่ยมันน่าจะดีกว่าการที่แบบป่าของเราแบบไม่ค่อยได้แบบเออไม่ไม่ได้เก็บป่าไม่ได้เก็บ object อย่างสบายใจนะครับ แล้วเราก็เจอเล่นกับเอ่อทาร่านะครับ ซึ่งเราก็ไม่จำเป็นต้องไปกลัวกับทาร่าอะไรมากมายนะครับเนี่ยครับเห็นว่านี่ตีไปตีไป skill เอ่อ skill ของเอ่อตัวตัวแพนด้านะครับ คือจริงๆเราเวลาเราใช้ skill ครั้งหนึ่งเราก็ตีทีหนึ่งใช้ skill ครั้งหนึ่งตีทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น trick ในการเล่นของเอ่อตัวแพนด้าจริงๆจริงๆหลายคนก็รู้แล้วล่ะเออแต่มือใหม่อาจจะยังไม่ค่อยรู้นะครับ ว่าแบบจะเล่นยังไงคือบางคนเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ได้อ่าน skill กันดีๆนะครับ ก็คือแบบใช้ skill แบบฟาดฟาดฟาดไปเลย อ่าแต่จริงๆแล้วแพนด้าเนี่ยครับก็คือมันต้องเล่นประมาณนี้ครับ ใช้ skill หนึ่งทีตีหนึ่งทีใช้ skill หนึ่งทีตีหนึ่งทีนะครับ นะแล้วเราก็ไปช่วยเคลียร์เลนอ่าเราโอ้โหกระโดดทุบด้วงนะครับโอ้โหแล้วเราก็ออกนิดนึงนะครับ อ่าก็ก็พยายามแบบตอดเลือดมันไปนิดๆหน่อยๆนะครับ อ่าตอดเลือดไป นิดๆนึงนึงอ่าตรงนี้ด้วงด้วงมาละ เราขอไปกวนด้วงนิดนึงนะครับ ให้ฟาร์มยากนิดนึง มา เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับ ตอนนี้น่าจะทำอะไรด้วงไม่ได้ เฮ้ย โอ้โห ได้ปะโอเค บอนนี่ได้ไปนะครับ โอเค ถือว่า ถือว่าจังหวะดีเลย อ่ะ อันนี้คราวนี้เรากลับมาพูดถึง อ่า เอฟเฟกต์ของสกินตัวนี้บ้างครับ เราจะเห็นว่าสกิน สกินเนี่ยมีเอฟเฟกต์เกราะเป็นสีเขียวนะครับ ดูเป็นแบบโปร่งใส ดูเป็นสามมิติมากนะ ดูแบบสวย สวยงามนะครับ มันจะไม่เหมือนกับสกิล เอ่อ สกินของแพนด้าอัน อันเก่าๆนะครับ ซึ่งผมว่ามัน มันไม่ค่อย ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรมากมายนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ย คือถ้าเกิดเรา login ในวันที่ สามสิบ เดือนกรกฎาคมเนี่ย เออ เราจะได้สกินตัวนี้ไปอย่างฟรีนะครับ เป็น เอ่อ เป็นสกิน limited ส้มนะครับ ซึ่งถือว่า Garena ROV เนี่ยค่อนข้าง เอ่อ ใจดีมากเลยที่แบบแจกสกินแพนด้าฟรี อ่า เราก็อาจจะเห็นแพนด้าใน rank กันมากขึ้นนะครับ คนก็อาจจะหยิบแพนด้ามาเล่นกันมากขึ้น เพราะว่า จริงๆมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะครับ แพนด้าเนี่ย เออ เป็นตัวที่เก่งมาก แล้วก็มี mobility ดีนะครับ มันสามารถแบบโยกไปโยกมาได้ เออ ถึงแม้มันอาจจะไม่อึดนะครับ แต่ว่ามันจะมี skill ดูดเลือด ดูดเลือดกลับมาด้วย เออ แล้วก็ตีแบบเป็นการตีแบบตีหมู่นะครับ ตีหมู่ไปด้านหน้านะครับ อ่า มีทั้ง stun มีทั้ง ซี ซี อะไรพวกเนี้ย อ่า ผมว่ามันค่อนข้างเก่งตรงนี้เนี่ยแหละ อ่า ทาร่าเขา เขาแบบ โอ้โห โอ้โห ทาจิเราโดน โดน Tulen ฆ่านะครับ เดี๋ยวเรา เราต้องรีบไปช่วยเพื่อนนิดนึง โอเค บอนนี่ฆ่าไปได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาป่วนป่าเขานิดนึง นะ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย อ่า อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เคนนะครับ เขาเอามา roaming support นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมเคยทำคลิปในคลิปที่แล้วแล้ว เคนเนี่ยเป็น roaming ที่ผมว่าค่อนข้างดีนะครับ คือการที่เอาเคนมาโรมมิ่งอ่ะ ผมว่ามันดีกว่าป่า เพราะว่ามันได้เดินเกมตลอดเนอะ เออ แต่ว่าถ้าเอามาป่าเนี่ยบางทีมันแบบ ถ้าเกิดต้นเกมเราเจอกดแบบเยอะๆเลย แล้วมันผมว่ามันมันไม่ค่อยโอเค แต่ว่า มันก็ใช่ว่าเราจะสามารถหยิบตัวเคนมาได้ทุกเกมเนาะ เออ เราหยิบมาได้ไม่ทุกเกมละ ทุกตัวเลย ฮีโร่ทุกตัวนี่แหละ มันไม่มีตัวไหนที่แบบ เออ เอ้ย จริงๆมันมีนะ มันมีตัวหนึ่งที่มันหยิบมาได้ทุกเกม คืออะไรรู้ป่ะ คิกซี่ไง คิกซี่เนี่ยผมว่าเป็นตัวที่แม่งเอามาเอามาได้เอามาเอามาได้ทุกเกมจริงๆ เล่นตั้งแต่ยันตั้งแต่ Diamond ยันแบบ Conqueror ยัน Supreme เนี่ย คิกซี่นี่เป็นตัวที่แบบ damage แรงเล่นง่าย แล้วก็แบบที่เหลือเนี่ยคือแบบเราต้องมีเชิงนิดนึง เออ การเล่นคิกซี่ให้ดีเนี่ยคือต้องมีเชิง ตรงนี้มา โอเค เราฆ่าได้ไปละ มา ตอนนี้เรามีหอก Spear of Longinus นะครับ ซึ่งทำให้เราสามารถเอ่อล้วงพวกแนวหลังได้เป็นอย่างดีนะครับ อันนี้เราไม่จำเป็นต้องไปแบบไป บู๊กับตัวแท้งเยอะมากนะครับ เพราะว่าเราตีไม่ค่อยเข้า เราเน้นแบบตีพวกอันนี้ดีกว่า เออ เน้นแบบตีพวกล้วงแนวหลังดีกว่า เราก็แบบทำเลนทำเออคือหน้าที่ของ offlane เนาะมันคือการเคลียร์ creep ทำเลน เออแบบคอยทำเลนเรื่อยๆทำเลนไกลนะครับ เลนที่แบบทาง roam mage carry ไม่ได้เล่นนะฮะ เนี่ยอันนี้เราก็อ่ะ ตรงนี้ไม่มีอ่าทาร่ามากันนะเดี๋ยวเรามาเจอกันสักหน่อย ทาร่าทาร่าทำอะไรของทาร่า <laughs> ทำไมเดินไปเดินมางงๆอย่างนี้มา เออ ไปเจอย่ำกระหม่อมไปสักทีหนึ่ง ปุ๊บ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 เนี่ยมันมันเป็นตัวที่มันพลิ้วมาก แถมไม่ต้องใช้ mana ด้วย เออ มันเป็นตัวที่คือคือมันเป็น fighter ที่โอเคก็ตรงนี้ครับ คือแบบเป็นตัวที่ไม่จำเป็นต้องใช้ mana อะไรในในการเล่นมากนะ มันก็แบบเล่นได้เรื่อยๆ อันนี้คือแบบเน้น skill play เลยอ่ะโอ้โห นิดเดียว นิดเดียว มีทั้งเกราะ มีทั้งอะไรพวกเนี้ยครบ อันนี้เราขอนี้ก่อน เอ้ย ได้ไหมได้ไหมได้ไหม โอ้โห โอ้จะไหวไหมจะไหวไหมจะไหวไหม โอ้โห ทาจิเข้าลึกไปนิดนึง โอ้โหเราก็ตายเหมือนกัน <laughs> อ่า ไม่เป็นไรนะครับ แต่เกมเราเกมเราคือ ชนะขาดเกิน ขาดเกินจริงๆ เออผมผมเพิ่งมาดูสกอร์ยี่สิบเอ็ดต่อสี่ บ้าไปแล้ว <laughs> บ้าบ้าไปแล้ว คือฝั่งตรงข้ามน่าจะ น่าจะไม่ค่อยเอ่อ <laughs> รู้แล้วว่าตาย อ่ะมาไม่เป็นไรนะครับ อันนี้บอนนี่คือเขายืนดูเลย นะเดี๋ยวเราก็ พยายามเคลียร์เคลียร์ creep นิดนึงอ่าเดี๋ยวเราพยายามไปเคลียร์ creep อ่า อ่ะลุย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 อ่ะ carry เราจะตายไหม อ่ะเราไปตรงนี้ โอ้เฮ้ยเมื่อกี้เราเห็นด้วงอ่ะเห็นด้วง เห็นด้วงอยู่แถวๆนี้อันนี้ flick ไปละ เราก็ flick ตามครับโอ้แต่ว่าไม่น่าทัน น่าทันเนาะ เดี๋ยวเราไปตัดตัด creep ด้านหลังเลยดีกว่าจริงๆตีป้อมน่าจะน่าจะพังได้นะเนี่ย เออ นะ ตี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 ไปเรื่อยทำ creep ไปเรื่อยทำ creep ทำ creep ทำเลนทำเลนทำเลนอ่ะ ก็ตัดป่ามันให้หมด นะครับเราพยายามตัดป่ามันให้เกลี้ยงเลยนะ โอเค ตอนนี้ก็เราเราก็ทำเลนขึ้นมา อ่า ทำขนานข้างมาละแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปรวมกับเพื่อนนะ คือหลัก offlane ก็อย่างที่บอกเนาะว่าแบบเอ่อหลักที่บอกตามหลักที่บอกเคยในเคยบอกในคลิปในคลิปในการเล่น offlane นะครับก็คือพอหลังจากที่เราทำทำ wave creep เสร็จปุ๊บอ่าแล้วเราก็ไปเติมเพื่อนเพื่อแบบเอ่อเพื่อไปเสริมไฟนะฮะคืออย่างแพนด้าเนี่ยผมเน้นเลยนะว่ามันคือคือหลักการเล่น assassin กับหลักการเล่นพวก fighter tank อะไรพวกเนี้ยมันแตกต่างกันเนาะอย่าง fighter tank เนี่ยมันจะเน้นแบบเออเราเป็นตัวเปิดแล้วก็บวกซึ่งซึ่งหน้าแต่ว่าถ้าเป็น assassin เนี่ยเอ่อให้เน้นแบบย่องเข้าไปแล้วก็ไปล้วงแนวหลัง เออเราเน้นเราเน้นเราเน้นแบบล้วงแนวหลังเราไม่จำเป็นต้องรีบเปิดคือคือผมเข้าใจนะว่าคนที่คนที่เล่นแบบ พวกแนวเอ่ roam อย่างเอ้ยไม่ใช่แนว roam เอ่อ fighter อย่างเช่นพวกสกัดอะไรพวกเนี้ยหรือฟอร์เรนอะไรพวกเนี้ยเล่นมาก่อน มันจะเน้นแบบเฮ้ยกูอยากบวกอะไรเงี้ยกูอยากจะบวกเต็มที่เลยเออแต่ว่าจริงๆพอพอพอคนที่มาเล่นคือคนคนที่เล่น tank fighter tank มาก่อนเนี่ยแล้วมาเล่นพวกเนี้ยมันจะแบบมีปัญหาเว้ย แรกๆมันจะมีปัญหาแบบติดนิสัยแบบชอบบวกเออทั้งที่จริงๆแล้วอะ ตัวเราอะมันไม่ใช่เป็นตัวที่ทำหน้าที่บวกเว้ย เออเออคือเราเราก็เคยเป็นมาก่อนจริงๆเราเราเป็นมาก่อนเลยในช่วงเล่นแบบ rov แบบตอนช่วงที่แบบไม่ค่อยรู้ว่าแบบไอ้หน้าที่แต่ละตัวเป็นอะไรบ้างอย่างอย่างเนี่ยคือก็เป็น assassin เนาะเออเราการที่มันเป็น assassin เนี่ยมันคือเราจะเข้าไปแบบบวก fight แบบมาถึงมาโอ้โหกูกูมาแล้วเข้าไปบวกเลย แล้วก็แบบเฮเฮเฮฮาแล้วแบบเข้าไปบวกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเลยเออมันเป็นเรื่องที่ผิดมาก เออเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเราเน้นเน้นแบบซุ่ม ซุ่มแล้วก็เน้นฆ่าเลยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวรอ คือตรงเนี้ยจังหวะเนี้ยเรารอ ไว โอ มาเว้ย เออถ้า ไว โอ เดินผ่านเมื่อไหร่เนี่ย เรียบร้อยแน่นอนเราจะไม่ไปแบบเปิดเปิดไปบวกกับพวกเอ่อแท้งอะไรพวกเนี้ยอ่าเนี่ยปุ๊บกระโดดย่ำกระหม่อมเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดไบเนี่ยฆ่าไม่ได้เนี่ยกระโดดย่ำกระหม่อมตายแน่นอน เนี่ยเราก็มีหน้าที่ประมาณนี้แหละเออคือคือเวลาการเล่น rov เนี่ยที่เขาเขาแนะนำกันเรื่องของการ draft ตัวให้มันแบบ ให้มันเข้ากับทีมอะไรพวกเนี้ยให้มันสมดุลกันหน่อยในทีมเนี่ยเออมันมันมีหลายๆอย่างปนกันเนาะ เออทั้งแบบการเลือกตำแหน่งเออว่าแบบตัวต้นเกมกลางเกม late game อะไรเงี้ยรวมจนถึงตำแหน่งพวก tank fighter เออเราต้องแบบพยายามเติมสิ่งที่เราจะสิ่งที่ทำให้ทีมเนี่ยมันมันครบครบกันให้ได้เออเพราะว่าตัวตัวที่จะทำหน้าที่เติมได้เนี่ยก็ยังเป็นพวก เอ่อ offlane มีป่า มี roam เออมี offlane ป่า roam เนี่ยแหละมีสามตัวเนี่ยแหละที่จะใช้เป็นตัวแบบ เอ่อเติมสิ่งที่มันขาดไปในทีมเออเราไม่ควรจะแบบ เลือกเล่นแบบทุกตัวเอ้ยเราไม่ใช่เราไม่ใช่แบบเลือกเล่นแบบโดยที่แบบไม่ได้ดูแบบ draft ตัวในทีมเลยว่าแบบตัวในทีมมีแบบโตครบไหมอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเป็นสิ่งที่คนเล่น rov ควรจะควรจะรู้แหละว่าแบบ เออวิธีการเล่นเราจะเล่นกันประมาณไหนดีอ่ะเนี่ยยำกระหม่อมไปเรียบร้อย เอออันนี้ก็เป็น นี่แทนนี่เป็นคลิป คลิปแนะแนวแพนด้านี่กลายเป็นคลิปแนะแนว offlane ไปละ <laughs> แนวแนว offlane แล้วก็การเลือกตัวเงี้ยเออเนี่ยอันนี้คือเป็นสิ่งที่สิ่งสิ่งสำคัญเลยเออผมมองว่ามันเป็นสิ่งสำคัญในการเล่นเลย นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย นะอ่าเนี่ยการเล่นการเข้าอะไรเงี้ยการล้วง เราไม่จำเป็นต้องบวกทุกครั้งนะเออหน้าที่ละลายแทงก็คือเป็น mage กับ carry อ่าเป็นหน้าที่พวกนี้เลยอ่าอันนี้ก็คือเป็นประมาณนี้ละกันนะก็จบไปแล้วกับเกมนี้นะครับก็คือ Panda นะครับสกินใหม่ ยู เจ Panda นะครับเป็นไงครับ โอเคครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อไปจะเป็นอะไร เดี๋ยวคอยติดตามชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเราเจอกัน
Once and for all.